สวัสดีครับสมุยไรเดอร์ครับวันนี้ เจอรถตัวใหม่นะครับน่าจะเป็นคันแรกในสมุยนะครับเป็นซูซูกิ GSX นะครับ750นะครับเป็นของน้องมิกนะครับเพิ่งออกมาได้ไม่นานนี่เองนะครับพอดีเจอกันโดยบังเอิญนะครับ พอดีเจ้าตัวพร้อมให้รีวิวนะครับเดี๋ยวมาแนะนำมาทำความรู้จักกับน้องมิกเลยนะครับสวัสดีครับน้องมิก
สวัสดีครับสวัสดีครับ
สวัสดีครับน้องมิกคือเจ้าของ GSX 750 ออกมาเมื่อไหร่ครับน้องมิก
ออกมา วันที่19ครับ
วันที่ 19
ครับผม19ที่ผ่านมานะครับ
ที่ผ่านมารู้สึกจะเป็นคันแรกเลย
ครับผม คันแรกครับ
คันแรกในสมุยนะคิดว่า
จากที่สอบถามเซลล์มาก็เป็นวันแรกเป็นคันแรกของสมุย
คัน ภูมิใจไหมฮะ
ก็รู้สึก
โอ้นี่
ดีครับ
มีความอิจฉาเล็กๆ โอ้สวยมากครับคันนี้เห็นใน channel อื่นเขาทำรีวิวมาแล้ว
ครับผม
แต่ว่าน้อยมากจริงๆน้อยมากจริงๆรถค่อนข้างที่จะใหม่ด้วย นะครับตัวนี้ออกมาได้ประมาณ10 กว่าวันนะครับ
ครับผม
วิ่งเป็นไงมั่ง
วิ่งความรู้สึกก็ แตกต่าง
แตกต่างคือเมื่อก่อนขับรถอะไรครับน้องมิก
เมื่อก่อนนี้ ขยับมาจากสเมัท110
สมาร์ท110 โดดมาที่750
ครับผม ครับผม
เป็นไปได้ไงฮะโอ้
<laughs> ความชอบล้วน
ความชอบล้วนๆดาวเท่าไหร่ครับ
ๆดาวไป 20%ครับผมก็อยู่ประมาณ
20%
73,000ครับผม
73,000 เดือนละเท่าไหร่ผ่อน
ผมทำไว้ 5,900ครับแต่ว่าระยะยาวหน่อย
กี่ปีครับ
5 ปีครับ
5 ปี วงเงินดาวต้องใช้คนค้ำไหมฮะยอดนี้
อืมจริงๆถ้า6 เดือนถ้าใช้สลิป6 เดือนไม่ต้องมีคนค้ำ20%ขึ้นไป 20%ขึ้นไปไม่มีคนค้ำครับ
ครับผมน้องมิกออกที่ไหนครับ
ออกที่ ภูเก็ตครับ
ภูเก็ต
บ้านซูซูกิพลาซ่าครับ
มี ภูเก็ต โอ้สวยสวยสวย ยังไม่แต่งอะไรเลยนะครับ ตัวนี้เป็นแค่กระจกปลายแฮนด์นะครับเปลี่ยนมาเท่าไหร่ครับน้องมิก
ครับผมครับผม กระจกไวแฮนด์นี้พี่เซลล์ก็สั่งให้อยู่ประมาณ880ครับผมที่ผมจ่ายไปนะครับ
800 880 โอเค
ครับ
ก็ยังเดิมๆเลยนะครับ เพราะว่ารถเพิ่ง10กว่าวัน
เดิมๆครับผม ครับ
รถเพิ่ง10กว่าวัน อารมณ์เป็นยังไงบ้างครับเวลาขับ
ก็แบบ
คือมันโดดมาไกลมากจาก 110มา 750
โดดมาไกลมากครับผมครับผม
มันได้ความรู้สึกยังไงครับน้องมิก
ก็ความรู้สึกก็เรารู้สึก ขับแบบ อารมณ์ naked นะพี่
นายเกต
อารมณ์ naked อะ กับ
แรงไหม
แรงมาก
หน้าหงายไหม
นะ
โอเค
นี่มันผมเปิดไอ้ traction control ระดับ 3เลยครับ
เนี่ย ครับ
มันมี traction control ด้วยแต่ถ้าโหมดปิดนี้จะกระชากแรงกว่าอีก
แนะนำพี่หน่อย จริงๆพี่ไม่มีความรู้เกี่ยวกับตัวนี้เลย ระบบเป็นอะไรมั่ง ตัวที่ใช้บังคับรถหรือควบคุมรถ
ตัวนี้เป็นตัวป้องกันการ ลื่นนะครับ เหมือนช่วงฝนตกอะไรเนี้ย ถ้าเราเปิดคันเร่งแรงๆนะถ้าเราปิดไว้เนี่ยล้อมันอาจจะหมุนฟรีแล้วก็รถอาจจะไถได้นะครับ
ครับ ฮะ
แต่ว่าถ้าโหมด3นี่คือมันล็อกไว้
โอ้
เราเปิดหนักแค่ไหนมันก็เหมือนกับเท่าที่ผมศึกษามานะครับ แล้วก็ดูรีวิวอ่ะมันก็ว่ามันกันล้อฟรีอะไรประมาณนี้ครับ
เราจะดูได้จากหน้าจอดิจิตอลไหมครับน้องมิก
ใช่ครับใช่ครับ
เดี๋ยวขออนุญาตดูหน่อยได้ไหมครับ โอ้เรือนไมล์ดิจิตอลนะฮะ
ครับผม
สวยมากสวยมากชัดเจนเลยครับ
ตัว นี้ครับ traction control เนี่ยครับ เรากดที่เซตตรงนี้นะครับ
ครับ
เซตแล้ว
เห็นไหมครับ เรากดเซตนะฮะ
ก็ครับผมกดเซตแล้วก็มันจะขึ้นมา แล้วก็เราก็ เลื่อนไประดับ2ระดับ1แล้วนี่คือโหมดปิด
ก็มีทั้งหมด 3 ระดับ
สามโหมดครับผม
ระดับ 3 คือสูงสุด
คือ safe สุด
safe สุดปลอดภัยสุดนะฮะโอเค
ประมาณ safe สุดครับผมประมาณนั้นครับผม
ตัวนี้เป็นไฟบอก ABS
ABS ครับผม
ทำไมถึงบอกเลย หรือผมไม่เคยขับรถอย่างนี้มาก่อน
ตอนสตาร์ทเครื่องขับรถออกไป รู้สึกว่าที่อ่านในคู่มือความเร็วประมาณ 5-7 กิโลเมตรมันก็จะดับไป
ครับ
มันจะดับไปครับผม
อ๋ออัตโนมัติเลย
คือสถานะปกติจะดับ
ครับผม เนี่ยครับ ใหม่ไม่ใหม่ดูนะครับ 51 กิโลครับ
ไม่ใช่ครับ 51 กิโลคือน้ำมันที่เหลือในถัง
<laughs> อ๋อ เอาน้ำมันเหรอ
<laughs>
<laughs> เอาปล่อยไก่แล้ว
199 เลยครับ150ไอ้199เลย
199 ครับเลยปล่อยไก่ซะแล้วเรา <laughs> โอเค ตัวเป็น TC นี่คืออะไรครับ
นี่ก็คือตัวนี้ครับ traction control
Traction Control
ครับผม
โอเค
เนี่ยมันจะทำงานคู่กับตัวนี้ครับผม
สีแดงคือ
สีแดงตัวนี้ผม ถ้าคือเหมือนกับรถมีปัญหาความร้อนเกินอะไรครับเพราะมันโชว์ความร้อนแล้วก็น้ำมันนะครับ ตรงนี้ครับ แต่ปกติคือถ้าขับรถออกไปแล้วสตาร์ทเรียบร้อยหมดก็คือดับหมด
โอเคครับ ตัวนี้เป็นไฟ ตัวนี้ขอทางเนาะ
ครับผม
ขอทางตัวนี้ยังเป็นเหมือนเดิมก็คือ
ครับผม
ฝั่งนี้คือ
ก็มีแค่ปุ่มสตาร์ทกับ off run นะครับ
Start โอเค option ตัวนี้คืออะไรครับ ตัว Setup Seal กับ Adjust ไหมฮะ ตัวนี้ไม่แน่ใจ
ครับผมก็คือพวกตั้งเวลาแล้วก็เซตพวก ความสว่างหน้าจออะไรพวกเนี้ยครับผมก็จะมีในพวกนี้ครับผม
ครับผม โอ้ สวยฮะ โช้คเป็น upside down นะครับคุณสมบัติตัวนี้มันต่างจาก
ใช่ครับ
พวก CB 650 ยังไงอะฮะ ตัวนี้
ก็
ได้ศึกษาไหมครับ
ที่สามารถก็อาจจะมีพวกเนี่ยครับพวกโช้คแล้วก็ ปั๊มจากนิสสันนะครับแต่ก็แล้วก็เป็นระบบ radial mount ครับผม
โอ้ option full option นะฮะ นี่ได้จับแล้วนะครับ <laughs> โอเค top speed สูงสุดทำไปที่เท่าไหร่แล้วครับ
ไม่ขับเร็วครับผมก็ขับก็ใช้งานปกติก็ขับอยู่เร็วสุดก็ประมาณ100ก็ชิวๆไปก่อนครับผมเพราะว่า
101 อ๋อ 101ชิวทางนู้นดันหมดไม่แล้วฮะ <laughs> โอ้โห
<laughs>
แต่สมุยเรามันใช้ความเร็วยากเนาะ
ครับผมยังไม่กล้าขับเร็วเยอะครับเพราะว่ารถเยอะด้วยแล้วก็เรา
เพราะว่าหนึ่งหมาหนึ่งสองฝรั่ง
มือใหม่ด้วยครับอีกอย่าง
ครับผม แต่ค่อยๆค่อยๆขับไปดีครับ เพราะว่าถ้าเกิดว่าโดดข้ามมาตรงนี้เลย ยังไม่เคยจับระดับ200 300มาจับ700เลยถือว่าโอเคครับ ยอมใจฮะ ยอมใจ น้องมิกสุดยอด มี plan ว่าจะแต่งอะไรเพิ่มไหมครับ น้องมิก
ก็น่าจะ เน้นพว
อย่าบอกว่าท่อนะ
ก ถอดท้ายออกอะไรพวกนี้ครับแล้วก็ไฟเลี้ยว
อ๋อเป็นจะมาใส่ท้ายสั้นใช่ไหม
อาจจะ up เป็นให้ดูเล็กสักนิดนึงนะครับผมแต่ว่าพวกอย่างอื่นก็ไม่น่าจะทำอะไรเยอะครับผม
แต่พี่ว่าถอดท้ายสั้นสวยนะ
ครับผม
จะสวยมากเลย มันได้อารมณ์ยางนี้เท่าไหร่ครับ โอ้โห
ยาง180ครับ
180ครับ ใหญ่มาก ดูท่อครับ ความใหญ่ของมันใหญ่จริงครับ ตัวนี้รู้สึกจะทำโดดมาเลยนะครับ ตัวเดียวมั้ง750
ครับผม
ค่ายอื่นเขาจะทำ650นี่โดดมา750เลย
ครับ
สวยๆครับ แล้วมันจะมีปัญหาการเข้าศูนย์ไหม ถ้าเกิดว่าเราสั่งนี้ภูเก็ต เพราะว่าสมุยเรามันไม่มีเราไม่มี
ไม่มีครับผม
ซูซูกิ
ใช่
ประเด็นจะทำยังไง
ก็ อาจจะถือโอกาสไปเที่ยวภูเก็ตด้วยไป service ที่นู่นอะไร
ไป service ที่โน่นโอ้โห
ครับผม
เนี่ยครับ
อ่า
หวังผลนะ
<laughs> หวังผลหวังผล
หวังผล แซวน้องเล่นนะครับ พี่อยากฟังเสียงท่อหน่อยได้ไหมครับเสียงเครื่อง
ฟังเสียงได้ครับได้ครับ
พอดีขับรถมาเมื่อกี้ไม่ได้ยินเสียงเลย เดี๋ยวมาฟังเสียงกันนะครับ
ไม่ฟังเสียงเบาๆนะครับ
ครับผม เป็นรอบเดินเบานะฮะ เสียงกระหึ่มมากครับถ้าเกิดว่า อยู่ใกล้ๆนี้กระหึ่มมากครับแค่นี้ก็โอเคแล้วครับ เห็นไหมฮะ โอ้ยอดเยี่ยม ขอเป็น เบิ้ลหน่อยนะครับ โอ้โห
รอบ
เยี่ยมเลยครับเยี่ยมเลย
รอบความนุ่ม
โอ้ อารมณ์เหมือนรถยนต์ <laughs> โอเค โอเคครับ โอเคแล้ว โอ้สวยครับไม่รู้จะบอกว่ายังไงหาจุดติไม่ได้เลยตัวนี้ รวมๆแล้วมีเสน่ห์ฮะ <laughs>
ไม่ได้ล้าง
ไม่เป็นไรครับน้องมิกผ่านแล้วแค่นี้ โอเคครับเดี๋ยวยังไงขอบคุณน้องมิกมากนะครับที่สละเวลามาให้รีวิวนะครับ
ครับผมยินดีมากเลยครับ
ถ้าชอบให้กดไลค์นะครับแล้วฝากกดแชร์กดไลค์ฝากกด Subscribe ด้วยนะครับสมุย Channel ครับสวัสดีครับ
ครับผมสวัสดีครับ